การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.กล่าวว่า จากปัญหาสภาวะโลกร้อนทำให้นานาชาติต่างออกมาตรการเข้ามาแก้ไข และกดดันให้ทุกประเทศต้องปรับตัวครับ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ตามมาตรการที่วางเอาไว้ ซึ่งหากไม่เร่งดำเนินการ ก็จะถูกกีดกันจากเวทีการค้าโลก และดึงดูดการลงทุนได้ยากขึ้นด้วยครับ โดยโครงการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนที่สำคัญ ก็คือโครงการ Smart Park ในพื้นที่จังหวัดระยอง ให้เป็นนิคมอัจฉริยะเชิงนิเวศ ที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับศูนย์แห่งแรกของไทย เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างนิคมอัจฉริยะแห่งอื่นๆทั่วประเทศครับ โดยใช้นวัตกรรมสมัยใหม่ โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะกำหนดให้โรงงานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของพื้นที่ หรือประมาณ แปดแสนสี่หมื่น ตารางเมตร สามารถผลิตไฟฟ้าได้ แปดสิบ เมกะวัตต์ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ สี่สิบสองจุดเก้าหก ล้านกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี และจะออกแบบติดตั้ง solar floating ในอ่างเก็บน้ำพื้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อย ตารางเมตร ผลิตไฟฟ้าได้ สิบเจ็ด เมกะวัตต์ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง เก้าจุดหนึ่งสาม ล้านกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะตั้งโรงไฟฟ้าไฮโดรเจน โดยใช้ไฮโดรเจนที่เหลือทิ้งจากโรงงานปิโตรเคมีในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมาเป็นเชื้อเพลิง ทำให้มีต้นทุนไฟฟ้าที่ต่ำ ไม่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เบื้องต้นคาดว่าจะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมกะวัตต์ครับ โดยใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น และจะนำรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนมาใช้ในพื้นที่ส่วนกลาง ร่วมกับระบบขนส่งมวลชนไฟฟ้าด้วยครับ ในส่วนของการก่อสร้างอาคารนิคมสมาร์ทพาร์ค จะออกแบบอาคารสำนักงานตามมาตรฐานอาคารสีเขียว เพื่อประหยัดพลังงาน และร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ส่งเสริมการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกในการก่อสร้าง สี่หมื่น ตัน ซึ่งปูนซีเมนต์ชนิดนี้ผลิตโดยกระบวนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ สอง ล้านกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ สองแสน ต้นเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้กนอ.ยังได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน อย่างเช่นความร่วมมือกับบริษัท พี อี เอ Encom International จำกัด และบริษัท Earth Electric Supply จำกัด เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน Smart Energy รองรับนิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะ รวมทั้งศึกษาความเป็นไปได้ในการร่วมลงทุนในธุรกิจผลิตจำหน่าย และการบริหารจัดการพลังงาน เพื่อรองรับโครงสร้างเมือง และนิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะครับ รวมทั้งยังได้ร่วมมือกับบริษัท Prime Road Power จำกัดมหาชน มีเป้าหมายประกอบธุรกิจด้านพลังงานทดแทน และเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน ระบบการจัดการพลังงาน เพื่อสนับสนุนเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของกนอ.ให้ได้ สองจุดห้า ล้านกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ